เปิดภาพดาราสาวคนเก่งพักงานในวงการมุ่งสู่บทบาทด้านวิชาการ ทั้งสวยทั้งเก่งมากไปด้วยความสามารถจริงๆสำหรับนักแสดงสาวสวยปอยตรีชฎาเพชรรัตน์ ที่ตอนนี้นอกจากจะรับงานในวงการแล้วปอยยังขยันเรียนทุ่มเทตั้งใจมากๆที่มหาวิทยาลัยมหิดล เท่านั้นไม่พอหากมีเวลาว่างเธอก็จะไปช่วยงานสังคมอยู่บ่อยครั้ง เช่นก่อนหน้านี้ปอยตรีชฎาก็ไปเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครที่สถาบันบำราศนราดูร เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระการทำงานของเจ้าหน้าที่อีกด้วย ล่าสุดปอยตรีชฎายังไปเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษให้กับนักศึกษาฟังที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งบทบาทใหม่ที่เราไม่ได้กันบ่อย ยกให้เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่เติบโตอย่างมีคุณภาพ และไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองถือเป็นโรลโมเดลที่เป็นตัวอย่างที่ดีจริงๆค่ะ